แล้วก็ส่ง ส่งลาล่าไปตรงนี้ คือจริงๆแหละ จะ จะทำ research ที่โต๊ะไหนก็เร็วเท่าเดิมครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะ <laughs> ถึงบอกว่า speed speeding up ก็เถอะ แต่ผมว่าผมไม่รู้สึกเท่าไหร่ โอ้ New Year Eve เดี๋ยวนะ ผมส่งลาล่าไปอ่ะ <laughs> เขาจะกลับมาทันฉลองวะเนี่ย <laughs> กลับมาไม่ทันฉลองแน่เลย <laughs> มีคนไม่ได้อยู่บ้าน น่าสงสาร เขาฉลองกัน <laughs> ลาล่า ลาล่าไม่ได้อยู่บ้านฉลอง <laughs> ฉันขอโทษนะลาล่า <laughs> เอาไว้ปีหน้าอะไรกันนะลาล่า ก็ได้ของเหมือนเดิมอ่ะ ผมเอา เอาซุปมาแหละ ทีนี้เนี่ยมูฟ มูฟได้ยัง ฮะ จะเอา <laughs> เอามาวางตรงนี้แล้วอ่ะ นี่ ใหญ่เหมือนกันเนาะ เออ วาง วางได้ด้วยแฮะ หรือว่าเขาจะไม่เอามาวางจนกว่า เราจะทำไอ้นี่เสร็จก็ไม่รู้เหมือนกัน กลับมาทำไอ้ที่ผมเคยทำนะ ก็คือ ซีลิ่ง ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันก็กว้างอยู่เนาะ ถ้าอย่างนี้ไปเลยได้ปะ มันก็จะไม่สวยเนาะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ก็ ซีลิ่ง อืม เป็นชั้นนอกหรือชั้นในดี เป็นชั้นนอก แล้วกัน โอเค อ่ะ เออ <laughs> shooting style อะ แล้วมันก็มาเอาคำสั่งที่ผมทำค้างไว้ออกด้วยนะ แล้วก็ผมจะให้ตั้ง เสาไฟเนี่ยไว้ด้วย ตั้งข้างบนได้ปะ ตั้งได้ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป ใช่ไหม เออ ตั้งอย่างนี้ได้ ตั้งอย่างนี้ได้ แต่ว่าจะต้องรอ รอให้มันเสร็จ ก่อน อ๋อ ไม่ต้องรอครับ วางได้เลย เออ สี่มุมได้ปะ <laughs> เขาจะเดินได้ใช่ไหม ผมว่าเดินไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมทำ ทำมุมมุมไว้ให้เขาดีกว่า เป็นแบบเนี้ย เออ ใช่ โอเค อ่ะ โอ้ย solar eclipse ครับ คือแบบแผงเราเรียบร้อยเลยนะ สิบแผงอะ ไอ้นี่มันจะเป็นแบบ มันจะ มันจะอย่างนี้เนาะ ผม ผมก็ ไม่มีทางเลือกอะ คือ คือก็ต้องทำไป เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ ไม่แหว่งแบบเนี้ย ไม่ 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 ไม่ใช่ จะเอาเมทัล อืมเนี่ย โอเค นี่ด้วยเนาะ มัน มันดูยากมากเลยอะ ก็มาเก็บมุมเหมือนเดิม อืม อืม โอเค มุมนี้ต้องมีปะ ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง อ๋อ ที่สำคัญเนาะ <laughs> สายล่อฟ้าครับ เฮ้ย ไฟดับแล้ว ถ้าผมเอา ต่อขึ้นอีกชั้นเนาะ เป็นซีลิ่ง แล้วก็เอา เอาล่อฟ้า ไว้ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ลอง ลองดู เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ให้มูฟล่อฟ้ามา เออ นี่ <laughs> เออ ได้อยู่ ได้ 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 อืม คราวนี้เป็น ไอ้พวกแมนทิส แล้วก็มีไทรแองเกิล ยี่สิบเจ็ด ตัว ดูแล้วน่าจะบุกตอนกลางคืนเนาะ จริงๆผมว่าผมกลับไปออกล่าเหมือนเดิมนั่นแหละ อืม ไปชิงล่ามันเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้มันยัง มันยังเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่แบบผมยังพอรับได้นะ ว่าแต่มัน <laughs> มันอยู่ทางไหนนะ เออ เออ ดาบไปก่อน แล้วก็ อ๋อ อยู่นี่ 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 อยู่ อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ โอเค มา มา น่าจะถึงแหละ เห็นมะเนี่ย ไม่อยู่ในระยะหรอ นี่ไง อยู่ในระยะแล้ว เออ นั่นแหละ ยิงมันลูก มันอยู่ในป่า ผมมองไม่เห็นเลยนะ แต่ว่า Survival ของเราเขาเห็นนะ อยู่แถวไหนอีกเนี่ย อ๋อ อยู่ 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 อยู่ขอบขอบตรงนี้นี่เอง เหลืออีกสองตัว อยู่ทางนี้ แอนแท็กเลย นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> เรียบร้อย ไปไปไป เนอะเอออย่างเงี้ยไม่เปลืองไฟ อืม ชาร์จไม่ค่อยเข้าเหรอ เพราะอะไร ไอ้นี่เราก็ปิดหมดแล้วนะ พลังงานเรา ไม่ดีเหรอ ก็ ก็ product ได้สี่ร้อยนะ ใช้สองร้อยห้าสิบสี่ แปลกจัง ตอนนี้ไอ้ แต้มแอนิมอลของเราเนี่ย มีทั้งหมด อืม เยอะนะเนี่ย แต่เขา เขาไม่นับให้เราแฮะ เออ เดี๋ยวนะ เราไม่สามารถเพชร ได้เหรอ เอาเป็นว่าตอนนี้มัน มันมีเยอะมากเลยตัวเมีย เออ ตัวผู้ด้วย เอาผมเอาผมโละไอ้นี่เนาะ ชุดเนี้ยออกออกแล้วกัน โอเค อืม แล้วก็เหลือไว้ขนาดนี้แล้วกัน เพราะว่ามัน มัน <laughs> มันเยอะเกินไป แต่ว่าถึงจะบอกว่างั้นก็เถอะ จะมาทำเลยหรือเปล่านะสิ โซล่า เอ้ยแต่ดูจากสัญลักษณ์แล้วเหมือนเขาก็จะมาจัดการน้องเลยนะ เออ เอ้ย <laughs> เมื่อไหร่จะเลิกสักทีเนี่ยไอ้ที่ใส่กด อี เอส ซี บ่อยๆของผมเนี่ย ใกล้ใกล้จะรีอ่านี่ไง Research Battery Optimization เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเหมือนกับว่าแบตเตอรี่เราจะทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหม หรือว่าจุได้มากขึ้น เหมือนเหมือนจะจุได้มากขึ้นหรือเปล่า แล้วก็จะบอกวันด้วย เออ นี่ไง นี่ไง เห็นไหม จะบอกวันด้วยว่า อีก อีกกี่ชั่วโมงจะหมด แล้วก็เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย พี่เดี๋ยวนะ ตอนกลางคืนเรา production ได้แค่สี่สิบเองเหรอ โอ้ ไอ้ wind turbine เราได้แค่สี่ สี่วัตต์ต่อหนึ่งอันเองตอนกลางคืนอ่ะ โอ้ เป็นการ produce ที่ อุบาทชาติชั่วที่สุดเลยสำหรับตอนกลางคืนนะนะ เออ แต่อีกเก้าชั่วโมง ก็ <laughs> ก็จะดับ นี่ไงกลับมาเป็นสองแล้ว สองวัน หนึ่งวัน เพราะว่ามันเช้าพอดี เออ เหมือนเราใช้แบบคาบเกี่ยวอ่ะ แบบเหมือนเดือนชนเดือนพอดีเลยเนาะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หึ Moving Lightning Rod เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่สร้างสร้างไอ้นี่มา มาก่อนชาวบ้านเขาเลยเหรอ ดูดิแบบสูงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนเลยอะ เจอสตอมมาแล้วครับ มันพร้อมที่จะผ่าเราแล้วใช่ไหม มันคงไม่ผ่าไอ้เสาไฟนี้ก่อนใช่ไหม <laughs> เออ อะไรไหม ผ่าไป เออ ผ่าอะไรก็ไม่รู้ อืม นี่ไง ผ่า lightning rod แล้วนี่แหละ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่ได้เดินสายไฟไว้ครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ที่เปี้ยงเมื่อกี้นี้ ผ่าโดนลาล่าเหรอ ใช่ไหม ไม่ หรือว่าผ่าโดนใคร ผ่าโดนเมโลดี้ เมโลดี้ <laughs> ฟ้าผ่า โอ้ จริงไหมเนี่ย หรือว่าแค่สลบลงไปเฉยๆ เออ ไอ้ต่อไปเราก็ทำ sensor device ครับ มีอะไรให้ไอ้นี่อีกปะ ก็ต้องรอ carbon room ก่อนเนาะ ถึงจะแบบจะปลดล็อกออกไปได้อีกอะ เออ ผมให้ทำ power cell assembly ไปด้วย เผื่อแบบเราจะได้ขุดแร่อะไรได้หรือเปล่าเงี้ย เนาะ แบบเขาต้องรอให้เรา research ก่อนแล้วถึงจะปลดล็อกที่ขุดแร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่แล้วกันไอ้หน้ากากเพราะเดี๋ยว พี เอ็ม สองจุดห้า จะระบาดอีก รวมถึง night goggle ด้วยนะ เราทำไม่ยากแล้วครับ เพราะเรามีอิเล็กทรอนิกส์เยอะเลย เออ เราย้ายบอลลูนมาได้แล้ว น้ำมันไม่ได้ทำ เพราะว่า <laughs> เพราะว่า Daniel Research อยู่ เรียบร้อย Sensor Device อยู่ที่ Light and Heat เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ เอ้ย ได้ Day Night Sensor ด้วย อ๋อ เอาไว้เปิดปิดไฟไง ใช่ไหม เฮ้ยดีมากเลยครับ แล้วก็มีเทอร์โมสตัทด้วยเนาะ เอาไว้วัดอุณหภูมิอ่ะ ก็คือแบบถ้ามันหนาวผมก็จะได้ให้เปิดฮีเตอร์ เปิด air vent อะไรเงี้ย เออ ดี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  แล้วก็มี motion sensor ครับ ก็คือ พอขยับใช่ไหม เออ ก็ก็ยิงเลย <laughs> ขยับก็ยิง เยี่ยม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  แต่ว่ามันจะมันจะไม่ทำลาย motion sensor ผมก่อนเหรอ เนาะใช่ไหมไม่รู้เนาะ แต่แต่ได้อยู่ แนว ถือว่าแนวคิดนี้ดีครับ แนวคิดดีแนวคิดดี คือตอนนี้ผมต้องการก้อนหินเป็นจำนวนมากอะ่ะ ผมให้โซล่าหยุด excavate ไปก่อนแล้วกันเนาะ เออ no one assigned to activity เหรอ อ๋อ ก็หมายถึงว่าไม่มีใครมา salvage มันแค่นั้นเองครับ ก็เดี๋ยวจะให้ไมค์ของก่อนไง เออ แล้วก็ค่อยกลับมานี้ทีหลังขุดแร่ด้วยนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้สั่งเหรอ เออ <laughs> เนี่ยเอาไอ้เฮียนเอาไอ้เฮียน solar panel malfunction อีกแล้ว แล้วก็แดเนียลก็ research อันนี้ Insight ใช่ไหม ก็คือหน้ากากกันแก๊ส พี เอ็ม สองจุดห้า เนอะ เออ แล้วก็ research carbon room เสร็จแล้วด้วย เฮ้ยไวยัง อ๋อ หน้ากากกันแก๊สยังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ แต่ว่า carbon room ทำเสร็จแล้ว มีปลดล็อกอะไรเพิ่มไหม มี อี เอ็ม Umbrella Solar Roof ครับ น่าสนใจนะ เอา เอามาเลยไปล่ะ อืม เอามาเลย เฮ้ย ผมต้อง Breakthrough เหรอ Improve Pulse Rifle ด้วย อยากจะขุดแร่เพิ่มอ่ะ จริงๆนะ หรือว่าต้องมาทาง resource เออ ผมลองมาทาง resource บ้างเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามีอภิมหาคาร์บอน <laughs> ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย มี carbon room ด้วย คือแบบ excellent thermal insulation เลยนะ สุดยอดแบบ สุดยอดการแบบ เออ insulate อะก็คือ ป้อง ป้องกันอะไรรายการถ่ายเทอุณหภูมิเนาะ เอง carbon nanotube เนี่ยใช้ เขาใช้น้ำมันกับ metal alloy แฮะ อืม อืม เดี๋ยวค่อยทำ นะ มี power cell ใช้ energy crystal อืม ก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่า energy crystal จะเอามาจากไหน เอาล่ะ เออ <laughs> กำลังจะบอกว่าได้เวลาสำรวจแล้ว <laughs> แต่ว่าน้ำมันยังไม่พอนะ โอ้โห ห้าสิบสองตัว พระเจ้าช่วย ห้าสิบสองตัวเลยนะ แล้วเป็นแบบไอ้เนี่ย ใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะ อยู่ทางนี้ ด้วย ไกลไหม ไม่เท่าไหร่ ไม่ไกลเท่าไหร่ มาเลยแล้วกัน เออ มาทาง ทางนี้ได้เนาะ ทางไหนจะใกล้กว่า นี่เนาะ อืม ทางนี้ใกล้กว่า คือในที่สุด มันก็ ไม่สามารถทน ทนได้อีกต่อไป เพราะว่า มันนานแล้วครับเนี่ยไอ้พวก ของพวกเนี้ย ผมจะต้องสร้างเป็น freezer แล้วล่ะ เออโอเค โอเค <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยตอนเนี้ย ล่ามันในป่านะ สี่สิบสี่ตัว มองไม่เห็นอ่ะ ยิงจากในพุ่มไม้นะ เออ สามสิบห้าตัว ผมว่าอีกหน่อยมันต้องมาแบบ เป็นร้อยเป็นพันอะ เชื่อดิ ไม่งั้นเขาไม่ให้เราทำ missile กับ flak cannon หรอก นี่แบบอยู่มาแปดปีนี่มันเริ่มมาเป็นแบบห้าสิบแล้วนะ ห้าสิบหกสิบ ผมว่าร้อยต้องมีอ่ะ สิบสองตัว เหลือห้าแล้วครับ เฮ้ย มันมี Humming Fly มาเสริมอีกอะ <laughs> ล่วงหมดละ เหลือหนึ่งตัว อ๋อ เหลือสองตัว อยู่ไหนเนี่ย ไม่ถึงแล้วเหรอ โอ้อยู่นู่น หมดแล้วเหรอ โอ้โหตาดีมาก ไปไป <laughs> กลับไปทำงาน ดูสิครับ เนี่ย ของเรา จะเน่าหายไปเยอะมากเลย อาหารแบบมหาศาลอะที่จะที่จะเน่าไป ผมอยากให้มันให้คอนกรีตมันออกมาอีกอะ นี่มากด Z นะ อันนี้ไม่ได้ละ มันมันติด อืม แล้วก็ มาได้อีกปะได้อยู่นะ อืม แต่มันได้แค่เนี้ย เอาเถอะ เอาเถอะ แล้วก็ ถือว่า <laughs> เป็นบันไดได้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาย้ายไอ้ lightning rod นี่ออกไป แล้วก็เดี๋ยวผมค่อย ค่อยติดบันไดทางนี้เนาะ น่าเสียดายอะ คือแบบ อืม จะทำเป็นห้อง ใหญ่ๆสักหน่อย มัน โอ้โห <laughs> มันจะมาบุก บุกอีกแล้ว ตอนนี้มันจะมาถล่มไล่เรา เอามามามา ไอ้พวกหน้าไม่อาย ฉันอุตส่าห์ปลูกมาตั้งมาทั้งปีนะคิดจะมาแย่งชิงกันอย่างนี้เลยเหรอ อืม สิบเหลืออีกสิบสามตัวแฮะ โอ้มันกระจายกระจายมาทางนี้ เก้า เหลือสี่แล้ว สาม สอง แล้วก็นู่นอีกตัวหนึ่ง ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอเค แล้วก็เหมือนจะมีตัวหนึ่งที่ ที่เราไม่ได้ observe มัน ใช่ไหม เออ อยู่ไหนนะ ไปไหนละ เมื่อกี้ตอนแรกยังกด ให้ observe ได้อยู่เลย <laughs> หรือว่ามันวิ่งหนีแบบ กระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว เออ หายไปแล้วแฮะ เออเออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ จงเป็นอาหารฉันซะ ผมว่าผมควร มีบันไดให้เขาอะ <laughs> คือเขาพยายามจะ จะ move lightning rod มานานมากแล้วนะ เออ โอเค เนี่ยเห็นไหม moving lightning rod เนี่ย แบบ แล้วก็เดินกลับไปครับ อืม เรียบร้อยครับ power cell assembly research เรียบร้อย เออ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมี อุ้ย ปลูกคริสตัล ไอเราก็นึกว่าแบบนะ จะไปหาขุดที่ไหนที่ไหนได้ มีให้ปลูกนี่เอง โอเค อ่าได้ได้ได้ ปลูก ปลูกได้ก็ได้ โอ้ยไม่ใช่ มันต้องอยู่ใน ในนี้ โอ้ไปไม่เป็นเลย เอ่อ เดี๋ยวนะ ก็คือถ้าอยู่บนนี้ก็จะต้องปลูกในที่เขียวๆด้วยนะ เขาถึงจะขึ้นร้อยอ่ะ เออ เออ แปลกดีเนาะ เออ ปลูก <laughs> ปลูกคริสตัลก็ได้ โอเค ไอ ไอประการที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ part แรกๆนะครับ ก็ ก็ลาก่อน นาย นายหมดหน้าที่แล้วล่ะนะ กลับคืนสู่บ้านของนายได้แล้ว ฉันจะเอาไปปลูกคริสตัล <laughs> ใน goggle แล้วก็หน้ากากกันแก๊สแล้วก็แบบเสร็จอย่างรวดเร็วด้วยเนาะ น่าจะอยู่ใน craft ใช่ไหม เนี่ย คัฟปิ้งปะ เอ๊ะ ไม่มีเฉยเลย ทำไมอ่ะ อยู่ที่ hat หรอ ไม่นะ หรือว่า สาม ดี print ไหม ไม่ไง หรือว่าอยู่ที่ไอ้ตู้นี้ เอ้ย โต๊ะนี้อ่ะ เออ ไม่ ไม่แฮะ เดี๋ยวนะ เข้าไปอ่านก็ได้ เออ จะทำที่ workbench แล้วก็ ไอ้นี่ก็ workbench เหมือนกัน แต่ไอ้นี่ก็ workbench ไม่ใช่เหรอ หรือว่าอยู่ใน อ๋อ อยู่ใน tool ครับ เออ ขอโทษ ขอโทษ อ๋อ ใช้เยอะเหมือนกันนะ หกชั่วโมงในการทำเนี่ย โอเค แล้วก็นี่ด้วย ไอ้ใน Google น่ะ ก็สี่เหมือนกัน โอเค ทีนี้เนี่ยจริงๆ ไอ้การ research ของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ก็มาทำไอ้พวกนี้ไปเลยแล้วกัน เสาไฟนี่ก็ลาก่อนนะ เออ หมายถึงเสาที่เป็นไฟเนี่ย ไม่ใช่เสาไฟฟ้านะ เออ สามต้นนี้ก็ ก็ต้องลาก่อนเหมือนกัน เพื่อต้น <laughs> เพื่อต้นคริสตัล <laughs> ผมว่ามันไม่ท้าทายเลยอะ ผมอุตส่าห์คิดว่า นึกว่าจะแบบ เออ ต้องขุดหิน ต้องอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อดเลยอะ ก็ขยายมาอีกสักหน่อยหนึ่ง โอเค <laughs> แล้วก็ใส่ปุ๋ยด้วย นี่ครับ เขาก็เอาคริสตัลมาปลูกเฉยเลย <laughs> เออ ผมว่า เฮ้ย เอ้ย ผมวางบันไดผิดด้านแน่ๆเลยว่ะ เนาะ ใช่ไหม เนี่ย Metal Ladder ผม แคนเซิลไป คือมันต้องหันออกข้างนอกเด็ หมายถึง เนี่ยนะ เนี่ยเนี่ยมันต้องเงี้ย เนาะ แล้วก็ แล้ว แล้วมันก็ต้อง <laughs> อ่ะ ตรงนี้ได้อ่ะ เออ แล้วก็มาต่อตรงนี้เนาะ แต่เป็นมันดัน obstruct แฮะ ถ้างั้นผมก็ต้องมี มีไอ้ ceiling นี้อีก อีก อีก อีกนิดนึง ไม่ <laughs> ฉันจะคลิก ceiling ไม่ใช่ lightning rod ก็ยังคลิกโดน <laughs> lightning rod อยู่ดี <laughs> ไม่ จะคลิก ceiling คลิกข้างล่างก็ได้ปะเออ อ่า โอเค แล้วก็มาก๊อป ladder ขึ้นไป เอ่อ มัน มัน มันวางยากวางเย็นยังเว้ย เออ โอเค ตอนนี้ solar roof ผมก็เรียบร้อยแล้วครับ สร้างเสร็จแล้วนะ เออ ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้ว research เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะทำแบบ เฮ้ย เป็นหลังคา solar roof มีแบบแฟลตปะ เออ มีเป็นแฟลตด้วยเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องการ very strong support for ก็คือจำเป็นจะต้องใช้เนี่ยครับ พวกที่เป็นคอนกรีต พวกอะไรเนี่ยนะ ที่เป็น floor floor ที่ทำจากหินก็ไม่ได้ละ เป็นภาคบังคับอะว่า เอ้ย ถ้า ถ้านายเนี่ยจะสร้าง solar rooftop เนี่ยนะ พื้นฐานนายจะต้องแข็งแกร่ง อย่างเงี้ย ซึ่งโอเคได้แหละ ไม่ ไม่ติดปัญหานะ นี่ครับ แดเนียลมา moving lightning rod อีกแล้ว แล้วก็ ก็ขับไปที่เดิมอยู่ดี อีกแค่นิดเดียวนะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ ฐานตรงนี้ก็จะเสร็จแล้ว แล้วผมจะให้ตรงนี้เป็น เป็นที่นอนครับ เป็นหมายถึงแบบจุดที่เป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าจะชั้นสามนะ ไม่ ไม่ใช่ชั้นนี้นะ เอ่อ วาง ceiling ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เป็น คอนกรีต ceiling อืม ผมอยากให้ตรงนี้เป็นแบบเป็นชานพักสักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็เป็นชานอย่างนี้ไปเลยปะ เพราะมันจะได้มีหลังคาใช่ไหม หรือว่าไม่ เว้นสักสี่แล้วกัน เออ เว้นสักสี่แบบนี้ แล้วก็จะวางบันไดด้วยนะ ตรงเนี้ย อ่ะ โอเค shooting star ฉันน่าจะยังไม่ได้ไปเร็วๆนี้นะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ทำน้ำมันเลยเนี่ย โอ้โห สามสิบสาม แล้วก็เจ็ด แล้วก็คนส่วนใหญ่เราหลับอยู่ด้วยเนาะ ถ้างั้นเนี่ย แถวไหนอะ แถวนี้ อืม ก็ ก็ต้องมาล่ะ มาก่อน มาก่อน เฮ้ย แต่ว่ามัน มัน มัน มันใกล้ไป ใกล้ไป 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 ค่อยๆ ค่อยๆ เออ มันแบบมี defect ด้วยเนาะ หมดยัง เข้าใกล้อีกนะ อืม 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 อือหือมัน มันใกล้เรามากขึ้นด้วยแฮะ คือไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อกี้ที่ผมไม่อยากใช้ป้อมปืน เพราะว่า คือผมกำลังคิดอยู่ว่า คือพลังงานเรามันยังไม่พออยู่ไง แล้วก็ตอนนี้ <laughs> มันเช้าละ โซล่า คือถ้ารู้ว่ามันจะบุกตอนเช้านะ ก็เปิดไปนานแล้วจริงๆ เปิดป้อมปืนไว้ละ หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค โอเค หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ นี่เพิ่งสังเกตนะว่าชุดอะถ้าใกล้พังก็จะแบบเนี่ยเนี่ยเออมี detail ด้วยครับ มี detail ด้วยนะ แต่ว่ามันซูมได้แค่เนี้ย อยากจะให้ซูมได้มากกว่านี้อีกอะ คือจะได้เห็น detail สวยๆเยอะๆ แล้วก็ มันก็จะเป็นอาหารเหมือนเดิม